อสฺสชิปุนพพสุกวตฺถุ อันว่าเรื่องแห่งภิกษุชื่อว่าอัสสชิและภิกษุชื่อว่าปุนัพพสุกะ มยา อันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สัทธาอันว่าพระศาสดาวิหรันโตเมื่อประทับอยู่ เชตวเน ในพระวิหารชื่อว่าเชตวัน
จิตใจมีธรรมะ
อารัพภะ
ไม่ร้อนโลกเหมือนถูกไฟ
ทรงปรารภ อัสสชิ
ปัญญาเป็นตัวหาร
ปุ นัพ พสุเก
ความทุกข์มีวันสลาย
ซึ่ง ภิกษุชื่อว่าอัสสชิและภิกษุชื่อว่าปุ
จิตบำเพ็ญมาก เชื่อมธรรมะที่ขาดหาย
นัพพสุกะ กเถสิตรัสแล้ว
ใจ
ธรรมเทศนัง
เปี่ยมผล
ซึ่งพระธรรมเทศนา อิมังนี้
โลกไม่อาจกระทบ
ว่า โอวะเทยา นุสาเสยะ อิติ ดังนี้เป็นต้น ปณะ ก็เทศนาอันว่าเทศนา สมุทิตาตั้งขึ้นพร้อมแล้ว กิตาคิริสมิง ในชนบทชื่อว่า กิตาคีรี จิระได้ยินว่าเตดเวภิกขู อันว่าภิกษุทั้งหลายสองเหล่านั้น สัทธิวิหาริกาเป็นสัทธิวิหาริก อัคคสาวกานังของพระอัครสาวกทั้งหลายโหนติย่อมเป็น กินจาปิแม้ก็จริงปณะ ถึงอย่างนั้นเตภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น อลัชชิโนเป็นผู้ไม่มีความละอาย ปาปะภิกขูเป็น ภิกษุผู้ลามกอเหสุงได้เป็นแล้วเต ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น วิหรันตาอยู่อยู่คิตาคิริสมิง ในชนบทชื่อว่า คิตาคีรีสัทธิงกับภิกขุสเตหิ ด้วยร้อยแห่งภิกษุทั้งหลาย ปัญจหิห้าปริวาเรหิ ผู้เป็นบริวารอัตโนของตน ปาปะเกหิผู้ลามกกโรนโตกระทำอยู่อนาจารังซึ่งอนาจาร นานัปการังอันมีประการต่างๆเตดเวภิกขู มาลาวัชฉัง โรเปนะ ติปิ ปุคลัง โรปาเปนะ ติปิ อิติ อาทิกัง อันมี ว่าภิกษุทั้งหลายสองเหล่านั้นย่อมปลูกบ้างย่อมยังบุคคลให้ปลูกบ้าง ซึ่งกอแห่งดอกไม้ดังนี้เป็นต้น กัตตวากระทำแล้ว กุละทูสกะกัมมังซึ่งกรรมแห่งภิกษุผู้ประทุษร้ายแห่งตระกูล กัปเป นะตาสำเร็จอยู่ชีวิตังซึ่งชีวิตปัจจเยหิ ด้วยปัจจัยทั้งหลาย อุป ปนะเนหิอันเกิดขึ้นแล้วตะโตกัมมะโตแต่กรรมนั้น อะกังสุได้กระทำแล้วอาวาสังซึ่งอาวาสตังนั้นอนาวาสังให้เป็นที่ไม่เป็นที่อยู่อาศัย ภิกขูนังแห่งภิกษุทั้งหลาย เปสลานังผู้มีศีลเป็นที่รัก สัทธาอันว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้วปวัตติงซึ่งเรื่องอันเป็นไปทั่ว ตังนั้นอมันเตตวา ตรัสเรียกมาแล้วอัคคสาวเกซึ่งพระอัครสาวกทั้งหลายดเวส สองสปริวาเรเป็นผู้ไปกับด้วยบริวารปภาชนียกรรม กรณัตถายะ เพื่อประโยชน์แก่อันกระทำซึ่งปภาชนียกรรม เตสังภิกขูนังแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น วัตวา ตรัสแล้วว่า สารีปุตตาดูก่อนสารีบุตรและโมคคัลลานะทั้งหลายตุมเห อันว่าเธอทั้งหลายคัจฉทะจงไปเตสุ ภิกขูสุ ในภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นหนา เยภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่าใด นะกโรนติย่อมไม่กระทำ วัจนังซึ่งคำ ตุมหากังของเธอทั้งหลายตุมเห อันว่าเธอทั้งหลาย กโรธะจงกระทำ ปัปพาชนียกัมมัง ซึ่งปัปพาชนียกรรม เตสังภิกขูนังแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ปนะส่วนว่าเยภิกขู อันว่าภิกษุเหล่าใดกโรนติย่อมกระทำตุมเห อันว่าเธอทั้งหลาย โอวะ ทะถะ จงกล่าวสอนอนุสาสถะ จงตามสอนเตภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นหิ ก็โอวทันโต อนุสาสันโต ปุคโล อันว่าบุคคล ผู้กล่าวสอนอยู่ ผู้ตามสอนอยู่ อัปปิโย เป็นผู้ไม่เป็นที่รักอ ปัน ทิตานังเอวะ ชนานังของชนทั้งหลายผู้มิใช่บัณฑิตนั่นเทียว โหติย่อมเป็นปนะแต่ว่าโส โอวทันโต อนุสาสันโตปุคโล อันว่าบุคคล ผู้กล่าวสอนอยู่ผู้ตามสอนอยู่นั้น ปิโย เป็นผู้เป็นที่รักมนาโปเป็นผู้เป็นที่ยังใจให้เอิบอาบ ปัน ทิตานังของบัณฑิตทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโต เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้ว่า โยปุคโลอันว่าบุคคลใด โอวาเทยะจะ พึงกล่าวสอน ด้วยอนุสาเสยะจะ พึงตามสอนด้วยอสภาธัมมานิวารเยจะ พึงห้ามจากธรรม อันมิใช่ของสัตบุรุษด้วย โสหิปุคโลอันว่าบุคคลนั้นแล ปิโยเป็นผู้เป็นที่รักสตังของสัตบุรุษทั้งหลาย โหติย่อมเป็น อปปิโยเป็นผู้ไม่เป็นที่รักอสตัง ของสัตบุรุษ ทั้งหลายโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อัตโถ อันว่าอัตถะ วัตถุสมิง ครั้นเมื่อเรื่อง อัปปันเนเกิดขึ้นแล้วปุคโลอันว่าบุคคลวทันโตกล่าวอยู่ โอว ทตินามะชื่อว่าย่อมกล่าวสอน วัตถุสมิง ครั้นเมื่อเรื่อง อนุ ปันเน ไม่เกิดขึ้นแล้ว ปุคโลอันว่าบุคคล ทัสเสนโต แสดงอยู่ วัชชัง ซึ่งโทษอนาคตังอันไม่มาแล้ว อายะโสปิเตสิยาอิติวาทิวเสนะ ด้วยสามารถแห่งคำมีคำว่าแม้ อันว่าโทษมิใช่ยศพึงมีแก่ท่าน ดังนี้เป็นต้น อนุสาสตินามะชื่อว่า ย่อมพร่ำสอนปุคโล อันว่าบุคคล วทันโตกล่าวอยู่ สัมมุขาในที่พร้อมหน้า โอวทตินามะชื่อว่าย่อมกล่าวสอนปุคโล อันว่าบุคคล เปเสนโตส่งไปอยู่ ทูตังวาซึ่งทูตหรือสาสนังวาหรือว่า ซึ่งข่าวสาร ปรัมมุขา ในที่ลับหลัง อนุสาสตินามะชื่อว่า ย่อมตามสอนปุคโล อันว่าบุคคลสกิงวทันโตปิแม้กล่าวอยู่คราวเดียว โอวทติ นามะ ชื่อว่าย่อมกล่าวสอน ปุคโลอันว่าบุคคล ปุนับปุนังวทันโตกล่าวอยู่บ่อยๆอนุสาสตินามะชื่อว่าย่อมตามสอน ว่าอีกอย่างหนึ่งปุคโลอันว่าบุคคล โอวทันโตเอวะกล่าวสอนอยู่นั่นเทียว อนุสาสตินามะชื่อว่าย่อมตามสอน ปุคโลอันว่าบุคคล โอวเทยะ พึงกล่าวสอนอนุสาเสยะ พึงตามสอนเอวังอย่างนี้อิติด้วยประการดังนี้ อิติดังนี้ตัตถะปเทสุ ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะ แห่งบทว่า โอวะเทยะอิติดังนี้เป็นต้น อัตโถอันว่าอัตถะว่านิวาเรยะพึงห้าม อกุศลธรรมาจากอกุศลธรรม อกุศลธรรมานิวาเรยะคือว่า อกุศล ธรรมเม ปฏิฐาเปยะ ปฏิฐาเปยะ พึงให้ตั้งอยู่เฉพาะกุศลธรรมเมในกุศลธรรม อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบทว่าอสัพพาอิติดังนี้ อัตโถ อันว่าอัตถะ ว่าปุคโลอันบุคคล โส นั้น โสคือว่า เอวะรูโปเอวะรูโป ผู้มีอย่างนี้เป็นรูป ปิโยผู้เป็นที่รัก สัปปุริสานังของสัตตบุรุษทั้งหลาย พุทธาทีนัง มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น โหติย่อมเป็นปณะแต่ว่า เยชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใด อทิฏฐธรรมา เป็นผู้มีธรรมอันไม่เห็นแล้ว วิตินนะประโลกา เป็นผู้มีโลกหน้าอันข้ามวิเศษแล้ว อามิตจักขุกา เป็นผู้เห็นแก่อามิตร ปัปพชิตวาเป็นผู้บวชแล้ว ชีวิตถายะ เพื่อต้องการแก่ความเป็นอยู่โหติย่อมเป็นโส โอวาทโกอนุสาสโกปุคโล อันว่าบุคคลผู้กล่าวสอน ผู้ตามสอนนั้นอัปปิโยเป็นผู้ไม่เป็นที่รักเตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นอสตังชื่อว่าของอสัตตบุรุษทั้งหลาย วิชชันตานังผู้ทิ่มแทงอยู่ มุกสัตตีหิ ด้วยหอก คือปากทั้งหลายเอวังอย่างนี้ว่าตวังอันว่าท่านอัมหากัง อุปัชฌาโยเป็นอุปัชฌาย์ของเราทั้งหลายอสิย่อมเป็นนะหามิได้ตวังอันว่าท่านอัมหากังอาจาริโยเป็นอาจารย์ของเราทั้งหลายอสิย่อมเป็น นะหามิได้ตวัง อันว่าท่าน โอ วะทสิย่อมกล่าวสอนอัมเหซึ่งเราทั้งหลายกัสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้อิติดังนี้ปทัสสะแห่งบททั้งหลายว่าสติงอิติดังนี้เป็นต้น เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนา พหุชนาอันว่าชนทั้งหลายมากปาปุนิงสุบรรลุแล้วโสตาปฏิผลาทีนิ อริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลาย มีโสดาปัตติผลเป็นต้น สารีปุตตะโมคคลา นาปิ แม้อันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรและพระเถระชื่อว่าโมคคลานะทั้งหลายคันตวาไปแล้วตัตถะ คิตาคิริสมิง ในชนบทชื่อว่าคิตาคีรีนั้น โอวะทิงสุกล่าวสอนแล้ว อนุสาสิงสุตามสอนแล้วภิกขูซึ่งภิกษุทั้งหลายเตเหล่านั้น เตสุภิกขูสุ ในภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นหนาเอกัจเจภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายบางพวก สัมปติชิตวา รับ พร้อมแล้วโอวาทังซึ่งโอวาท วัตติงสุประพฤติแล้วสัมมาโดยชอบ เอกัจเจภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายบางพวก วิปพมิงสุสึกแล้ว เอกัจเจภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายบางพวก ปาปุนิงสุถึงแล้ว ปัปพาชนีย
จิตใจมีธรรมะ
กัมมัง ซึ่งปัปพาชนียกรรม
ไม่ร้อนวูบเป็นถูกไฟ
อิติดังนี้แล
ปัญญาเป็นตัวหาร
อัสสชิปุนัพ
ความทุกข์มีวันสลาย
พสุกวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งภิกษุชื่อว่าอัสสชิและภิกษุชื่อว่า
จิตบำเพ็ญมากพอ เชื่อมธรรมะที่ขาดหาย
ปุนัพพสุกะ นัตถิติ
พบใดๆ
จบแล้ว
ไม่เทียมเท่าค้นพบ